ถ้อยคำเหล่านี้เป็นประสบการณ์จริง ซึ่งสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ เพียงแค่คุณรับไว้ เพราะสิ่งนี้ออกมาจากส่วนลึกในหัวใจของพระเจ้า พระองค์รักคุณและทรงเป็นพ่อที่คุณจะไม่สามารถพบได้ในชีวิตนี้ และนี่คือจดหมายรักของพระองค์ถึงคุณ ลูกรัก เจ้าอาจไม่รู้ว่าพ่อเป็นใคร แต่พ่อรู้ทุกสิ่งเกี่ยวกับตัวเจ้า พ่อรู้จักแม้การนั่ง และการยืนของเจ้า พ่อคุ้นเคยกับทางทั้งสิ้นของเจ้า แม้แต่เส้นผมของเจ้าทุกเส้น พ่อก็นับไว้หมดแล้ว เพราะเจ้าถูกสร้างขึ้นมาเหมือนพ่อ เจ้ามีชีวิต เจ้าเคลื่อนไหว และเป็นอยู่ในพ่อเพราะเจ้าเป็นเชื้อสายของพ่อ พ่อรู้จักเจ้าแม้แต่ก่อนที่เจ้าจะเกิด ที่เจ้าเกิดมาไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือผิดพลาด แต่เป็นเพราะพ่อได้เลือกเจ้าไว้แล้ว ตลอดวันเวลาของเจ้านั้น พ่อได้บันทึกไว้ในสมุดบันทึกของพ่อ เวลาที่เจ้าเกิด ที่ที่เจ้าอยู่ พ่อได้กำหนดไว้แล้ว เจ้าถูกสร้างขึ้นมาอย่างงดงาม พ่อสร้างเจ้าขึ้นมาในครรภ์แม่ของเจ้าพ่อนำเจ้าออกมาจากครรภ์แม่ในวันที่ลูกเกิดมา พ่อจะไม่แสดงตัวเองกับคนที่เขาไม่รู้จักพ่อ พ่อไม่เคยโกรธเจ้าและอยู่ห่างไกลจากเจ้า แต่พ่อเต็มไปด้วยความรักปรารถนาที่จะเทความรักที่เต็มล้นนี้ไว้ในตัวเจ้า ที่เป็นเช่นนี้ เพราะเจ้าเป็นลูกของพ่อ และพ่อเป็นพ่อของเจ้า พ่อให้เจ้ามากกว่าที่พ่อในโลกนี้จะให้ได้เพราะพ่อเป็นพ่อที่สมบูรณ์แบบ สิ่งดีทุกอย่างที่เจ้าได้รับนั้นมาจากมือของพ่อ พ่อเป็นผู้จัดเตรียมและรู้ว่าสิ่งใดที่เจ้านั้นต้องการ แผนการในอนาคตที่ให้กับเจ้านั้นเต็มไปด้วยความหวัง พ่อรักที่พ่อมีให้เจ้านั้นไม่มีวันสูญสิ้น แผนงานที่พ่อมีสำหรับเจ้าไม่สามารถจะนับได้เหมือนดั่งเม็ดทรายที่ชายฝั่งทะเล ความชื่นชมยินดีในตัวเจ้าออกมาเป็นเสียงเพลง และพ่อจะไม่มีวันหยุดทำสิ่งดีเพื่อเจ้า เพราะเจ้าเป็นสมบัติล้ำค่ายิ่งนัก พ่อตัดสินใจที่จะสร้างเจ้าด้วยสุดหัวใจ และพ่ออยากเปิดเผยให้ได้เห็นสิ่งที่วิเศษและยิ่งใหญ่ หากเจ้าแสวงหาพ่อด้วยสุดหัวใจของเจ้า เจ้าจะพบพ่อ จงชื่นชมยินดีในพ่อ และพ่อจะให้สิ่งที่เจ้าปรารถนาในใจ เพราะพ่อเป็นผู้ให้ในสิ่งที่เจ้าปรารถนา พ่อสามารถทำได้ในหลายสิ่งเกินกว่าที่เจ้าจะคาดคิด พ่อเป็นผู้ให้กำลังใจที่ยิ่งใหญ่แก่เจ้า และปลอบโยนเจ้าเวลาที่เจ้าเจอกับปัญหา เมื่อหัวใจเจ้าแตกสลาย พ่อจะอยู่เคียงข้างเจ้า เหมือนดังผู้เลี้ยงแกะที่คอยโอบอุ้มลูกแกะไว้ เช่นกัน พ่อจะโอบกอดเจ้าไว้ให้ใกล้ชิดกับหัวใจของพ่อ แล้ววันหนึ่งพ่อจะเช็ดน้ำตาทุกหยดจากตาของเจ้า และพ่อจะเอาความเจ็บปวดที่ลูกทนทุกข์ทรมานบนโลกใบนี้ออกไป พ่อเป็นพ่อของเจ้า และพ่อก็รักเจ้าเช่นเดียวกับที่พ่อรักลูกของพ่อคือพระเยซู และรักของพ่อได้สำแดงผ่านทางพระเยซูคริสต์ พระเยซูเป็นตัวแทนของพ่อ เป็นสิ่งที่พ่อเป็น และพระเยซูนั่นเองที่มาเพื่อแสดงให้เห็นว่า พ่อมาเพื่อเจ้า ไม่ใช่ต่อต้านเจ้า และมาเพื่อบอกกับเจ้าว่า พ่อไม่เคยนับความบาปของเจ้าเลย พระเยซูมาและตายแทนเจ้า เพียงเพื่อให้เจ้ากับพ่อได้คืนดีกัน และการตายของพระเยซูคือการแสดงความรักของพ่อที่มีต่อเจ้า พ่อยอมละทิ้งทุกสิ่งที่พ่อรัก เพื่อพ่อจะได้รับความรักของเจ้ามา ถ้าเจ้ารับของขวัญที่ลูกชายของพ่อคือพระเยซูไว้ เจ้าก็จะรับพ่อด้วย และจะไม่มีสิ่งใดอีกเลย มาแยกเจ้าออกจากความรักของพ่อได้ กลับบ้านเถิดลูกรัก แล้วพ่อจะจัดงานฉลองที่ยิ่งใหญ่บนแผ่นดินสวรรค์ที่เจ้าไม่เคยเห็น พ่อเป็นพ่อของเจ้าเสมอ และจะเป็นพ่อของเจ้าตลอดไป คำถามของพ่อคือ เจ้าจะมาเป็นลูกของพ่อหรือไม่ พ่อกำลังคอยอยู่ รักจากพ่อของลูก พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ